สวัสดีครับเราพบกับ COOKKIMAO ครับผม วันนี้ก็เปิดแปลกๆใช่ไหมดูว่าตะกุกตะเกกตะกุกตะกัก วันนี้ก็มาทานนะครับผม อยากกินแต่ไม่อยากทำแหม อยากทำแต่ไม่อยากกินนะครับ ไม่ใช่อยากกินไม่อยากทำ <laughs> พูดผิดไอ้เหี้ยมาถึงก็ผิดเลย <laughs> โอ้โห ชื่อเสียงโด่งดังมาก ผมบอกเลยนะถ้าคุณมาที่นี่นะ เดี๋ยวผมขอเล่านิดนึงก่อน Google แบบขายไม่ได้เลย ผมบอกเลย ถ้าคุณแบบว่าอยากกินแต่ไม่อยากหลงนะ <laughs> เรียกว่าลึกลับมากเหมือนว่าเป็น secret bar เหมือนว่าร้านลับเลยนะ เอาจริงๆอ่ะน่าจะรู้จักกันบ้างนะครับมันคือเป็นของเชฟบิ๊กนะ คุณลองไป search ดูนะ อาหารน่าทานมากเป็นระดับ chef's table นะครับ หรือว่าเหมือนโอมากาเสะนะ ดูหน้าร้านดิ แต่กล้องเรียกเข้าไปนะครับ แต่ดูจากตัวแล้ว น่าจะเข้าไปไม่ได้ <laughs> พอดีจอดรถติดนะเอามานี่ก็ได้คนดู บรรยากาศ อ่ะถามกันตรงๆเลย มาผิดที่หรือเปล่า <laughs> ไม่เหมือนร้านอาหารเลยนะครับ แต่ว่าคือเขาอะทำเป็นเหมือนว่า เป็น chef's table ที่ทำอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับ บอกเลยว่า ลึกลับมากคือบ้านเขาเป็นโรงพิมพ์นะเดี๋ยวไปถ่ายดูบ้านเป็นยังไงนะครับ เอาจริงผมดูเขามาสักพักหนึ่งนะ ก็น่ากินนะ สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นร้านเป็นว่าเป็นอาหารสไตล์แบบ French classic French นะก็คืออาหารฝรั่งเศสนะ แต่ที่มาที่ตัดสินใจมาเลยคือรู้ไหม คือประวัติเขา เราฟังแล้วเรารู้สึกคิดถึงตัวเองอะตอนประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะ จบใหม่ๆ ไฟแรงๆ แบบว่าลุกโชนอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้หมดไปแล้ว <laughs> ลุกไม่ไหวแล้วอ้วน <laughs> คือเมื่อก่อนเนี่ยคืออย่างนี้เลยนะผมอะเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้เลยนะ คือเป็นว่าถ้าคนเป็นกุ๊กเป็นเชฟนะจะมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่รู้สึกว่าแบบว่าตัวเองอยากทำให้มันสำเร็จนะ เดี๋ยวก็ลองไปฟังประวัติเขาเลยแล้วกันนะ คุณจะรู้เลยว่า เป็นแรงบันดาลใจให้กุ๊กอีกหลายๆคนแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน นี่เข้ามาแล้วนะครับ ยิ่งเข้ามายิ่งรู้เลยว่า เหมือนมาผิดร้านยังไงไม่รู้ <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อันนี้คือเชฟโบ๊ทนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็คือเป็นพี่ชายของเชฟบิ๊กอีกที ตอนนี้เชฟบิ๊กเก็บตัวอยู่นะครับ <laughs> เตรียมของอยู่
ครับกำลังเตรียมของอยู่ครับก็อันนี้คือโรงงานของเรา
อ๋อ นี่ก็คือจริงจังพอสมควรเลยนะครับ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่เลยแหละ รู้แล้วทำไมเชฟบิ๊กทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงอยากให้เชฟบิ๊กทำงานโรงพยาบาลนะครับ <laughs> ไม่ใช่โรงงาน <laughs> คือยิ่งใหญ่ครับโรงงานเขา มีอะไรพิมพ์แล้วก็มาสั่งพิมพ์ได้ใช่ไหมครับ ชื่อโรงงานเลยนะครับชื่อโรงงานอะไรนะ
ยินดีครับยินดีครับ Forbat Printing ครับ Forbat Initial
โฟร์แบท Printing นะเดี๋ยวขึ้น contact ให้นะครับ
ได้ครับยินดี
เรียกได้ว่ารับทุกงานใช่ไหมครับ
รับทุกงานเลยครับ
อ่าฮะ สบายเอาวันนี้จบแค่นี้ดีกว่าครับ ไปครับสวัสดีครับ ไม่ใช่ เดี๋ยวไปกินก่อนครับไป นี่ขึ้นเป็นชั้น2นะครับ เป็นปักกิ่งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่นะ น่าเป็น อันนี้เป็นไดเอทลมควันใช่ไหมครับ เริ่มรู้สึกเหมือนร้านอาหารขึ้นมาแล้ว <laughs> นิดเดียวเย็นแล้ว เริ่มใกล้เข้าเขาแล้ว เฮ้ย รู้สึกความรู้สึกเปลี่ยนแล้ว โอเค ถือว่ามาถูกร้าน <laughs> ไม่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงห้องแล้วนะ เรียกได้ว่าไม่กล้าเสียงดังเลย <laughs> เริ่มรู้สึกเหมือนร้านอาหารแล้ว ก็เขาก็ทำห้องไว้ได้แบบแตกต่างจากข้างล่างโดยสิ้นเชิงนะครับ <laughs> นี่ครับพอดีเลยครับเชฟมาพอดีเลยครับ เชฟสวัสดีครับ ถ่ายตอนมาเสิร์ฟไม่ทันมาถึงแล้วครับนี่โอ้โห น่ากินมากสวยสวยจนไม่อยากกินเลย แต่ต้องกินแล้วหิว <laughs> ถ้าจริงๆก็หน้าตาก็จะคล้ายๆแบบปอเปี๊ยะปูใช่ไหมคอสเจียมามาดูกันครับชิมตัวปอเปี๊ยะเปล่าก่อนนะ
อันนี้เมนูแรก
ปอเปี๊ยะยำกันเชียงปูนะครับ
เป็นไงบ้างเจ
คอสเจีย
เนี่ยตัวเนี้ย มันเป็นตัวซอเบต์เป็นน้ำมะนาวกินแล้ว fresh มาก กินกับปอเปี๊ยะน่าจะ fresh
รสชาติเนี่ย ตัวแป้งเนี่ยกรอบเลย ตัวปูเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกินแล้วมันสดชื่นอ่ะ ลองแบบครบคอร์สเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีซอส แล้วเป็นไข่ปลาด้วยนะครับ มา รวมกันเลยนะ เละเทะหน่อยนะครับ <laughs> ไปครับ เขาเรียกว่าเป็นจานเปิดรสที่ดีมากนะครับมันเรียกว่า กินแล้วมันแบบสดชื่นอ่ะ เขารู้สึกประมาณนี้เลยครับสดชื่นรู้สึกว่าเฟรชเลย ครับผม นี่จะเป็นถ้าดูด้วยตาเนี่ยตับไก่ย่าง <laughs> ไม่ใช่ครับเป็นฟัวกรานะ
Escalope de foie gras collé แปลง่ายแม่งโคตรหรูแต่ความจริงก็คือตัดหั่นหั่นแล้วก็ย่าง ซึ่งนั้นจะแน่นกรอบแล้วแต่ว่าละลายนะครับในเวลาเดียวกันนะครับด้านล่างจะเป็นซอสที่เขาเรียกว่าเสาวรสนะครับ gastrique passion fruit gastrique เปรี้ยวหวานหอมขมปลายๆจากคาราเมลแล้วก็มีองุ่นตัดความสดชื่นจานนี้ต้องทานรวมกันทุกอย่าง นะครับทุกอย่างต้องทานรวมกันถึงจะอร่อยครับทานให้อร่อยครับผม
ได้ยินไหมได้ยินไหมฟัวกรา frozen food นะครับฟัวกรา on toast นะครับแล้วก็เสิร์ฟกับ passion fruit sauce มาลองดูจริงๆผมไม่ได้แฟนฟัวกราเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่า <laughs> กรดยูริกสูงมาก <laughs> แล้วตอนนี้อาจจะเดินลงไปไม่ได้แล้วนะ <laughs> แต่ว่าทานได้นะครับมาถึงเชฟบิ๊กทีก็ต้องกินนะครับเกาขึ้นก็ต้องยอมไม่เป็นไรหยุดงานสัก 3-4 วัน <laughs> มาครับ ต้องกินรวมกันหมดเลยใช่ไหม จานเจอต้องไปด้วยบอกว่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เอาพอดีพอดีนะครับดูเนื้อฟัวกราก่อนนะ โอ้โห ข้างในยังเป็นแบบว่า ถ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวมีเดียมนะครับไม่ถึงกับมีเดียมแรนะเลื่อนหน่อยนะครับมากินพร้อมกับ toast ดีกว่า นะครับ แล้วก็ตัวซอสนะครับนิดนึง นะครับตัวส้มนี่ เดี๋ยวถ้าจะลำบากครับเอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวปากจะเข้าไม่ได้นะครับ <laughs> ไปครับ ละลายไปเลยนะครับ ตัวฟัวกราแบบทอดมาแบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับยังสุกไม่ 100% นะครับก็จะเป็นมีเดียมหน่อย นะครับตัวซอสเนี่ยออกเปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวนิดๆนะครับ ขนมปังทำมาได้ดีมากเลย ดูครับดูจานต่อไปว่ะ ว้าวเอากลับบ้านได้ไหมวะไม่อยากกินนะสวยเกิน <laughs> ดูดิโอ้โห สวยมาก
เราจะเป็น morel mushroom นะครับซุปนะครับก็คือเห็ดป่านั่นเองเนื้อ morel เนี่ยคล้ายๆค่อนข้างจะคล้ายทัฟเฟิลนะครับให้กลิ่นหอมเหมือนกันแต่แตกต่างที่
ครับ
texture ของเนื้อเขา
ครับ
นะครับวิธีการทานคือเจาะใต้แป้งใต้หอยนะครับให้ หอยตกไปแช่10วิ
ต้องจับเวลาแล้วเนี่ยทีเนี้ย <laughs> แต่ว่าตัวเห็ดนี้เห็นได้ข่าวว่าโลนึงเท่าไหร่นะครับ10 ขีดไม่เอานะไม่เอาไม่เอามุกนี้ไม่เอานะ <laughs>
โลนึงก็ตั้งแต่ 25,000 ถึง 50,000
อ๋อมาครับเราเจาะดีกว่า
แล้วแต่หาได้
ต่อไปไม่ไอขึ้นหน้าเลย
ให้เห็ดตกลงไปในซุปนะครับดูดูดู โอ้โห หอมมาก รอ10 วินะครับให้เห็ดมัน คลุกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ขอชิมแบบน้ำไอตัวซุปเปล่าๆนะครับ เห็ดมอเรลใช่ไหมเห็ดมอเรลนะครับ เปล่าๆเลยอันนี้
ไม่ใส่ ไม่ใส่
โอ้โหเรียกได้ว่าไม่มุกเลยนะร้อนจริง <laughs> ร้อนจริงเลย รสชาติมันนวลๆนะตอนนี้นวลๆนะครับรสอ่อนๆหน่อยไม่เข้มมากนะครับแต่ว่าหอม หอมเห็ดชัดเจนมากเดี๋ยวเรากินกับ ตัวนี้ดีกว่ากินกับตัว หอยเชลล์นะครับเชฟเขาเตือนว่าร้อนมากนะครับงั้นเราก็ต้องเป่านิดนึงนะครับเมื่อกี้ก็เกือบลวกคอไปแล้วรอบ โอ้โหดูดิ น่ากินมาก นวลๆนะครับตัวนี้ นี่ตัวเห็ดนะครับนี่ ตัวเห็ดเลย รสชาติออกนวลๆนะครับไม่รสไม่ได้เข้มมากนะครับรสแบบว่ากินง่ายอ่ะลื่นคอเขาเรียกลื่นคอแต่ความร้อนเนี่ย ส่างเลยนะครับ <laughs> เริ่มใหม่ทีนี้กู <laughs> โอเคดูจานต่อไปครับ นี่มาแล้ว
อันนี้ริซอตโต้ chorizo นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่ saffron ด้วยนะหญ้าฝรั่นนะครับ เอาไปป่นเป็น powder แล้วก็โยนลงไปนะครับ ผมจะขึ้นริซอตโต้จากพวกน้ำของเปลือกกุ้งแล้วก็หัวกุ้ง นะฮะ แล้วก็ on top ด้วยกุ้งลายเสือของตัวมันเองนั่นแหละครับ จงใจ undercook นะครับ มันจะเด้งสู้ฟันครับ
สวยสวยมากเหมือนเดิมครับนี่จัดจานมาเรียกได้ว่าสวยทุกอันจานนี้ต้อง test กุ้งก่อนเลยเพราะเคยเห็นในคลิปแล้วที่เขาจะทำมาแบบว่า ไม่สุก 100% นะครับตั้งใจ ดูมันเด้งแค่ไหนนะ อ่ะชิมกุ้งก่อนนะโอ้โหกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะ ไปครับ สวยงามนะอ่ะมาลองดู นี่นิดนึง เด้งเด้ง <laughs> เวอร์เกิน <laughs> เด้งมากนะครับตามกุ๊กบอกเลย ไม่มีกลิ่นคาวเลยสักนิดเดียวมาชิมตัวนี้เต็มๆกันนิดนึงนะครับ ตัวของริซอตโต้นะครับไปครับ รสชาติมาทางแบบว่านัวๆเหมือนเดิมนะครับ มีเปรี้ยวนิดๆอ่อนเค็มนิดนึงนะครับอย่าวัดที่ผมนะเพราะผมมันลิ้นผมมันไม่เหลือแล้วนะครับ <laughs> กินเหล้าเยอะนะครับรสเนี้ยอาจจะเป็นรสที่ดีแล้วนะครับ แต่ลองกินกับไอ้นี่ดีกว่าพาร์มิซานโน่ดีกว่านะครับ อาจจะช่วยเพิ่มความเค็มเข้ามานิดนึงนะครับไปครับ
ขอเกลือหน่อยครับ
ใช่เลย พอดีเลย กินกับปะการังครับเชื่อผม ทุกอย่าง perfect เลยพอมีปะการังเพราะว่า มีความเค็มเข้ามาจากปะการังนะครับ โอเคละทั้งนี้โอเคละไปครับเนี่ยถ้ากินอย่างนี้ครบสู้แน่นอนมีความเด้งของกุ้งนะมีความหวานนิดๆตัวข้าวเนี่ยมีเปรี้ยวๆนะครับอ่อนๆเค็มแต่ว่าตัวไอ้ปะการังเนี่ยเค็มนิดนึง ไปครับ ดูจานต่อไป บอกเลยว่ามาเพราะเมนูนี้เลยนะ คือเอาจริงอะชีวิตเกิดมาไม่เคยกินเลยพูดจริงเลย
บีวอลลิงตันเหรอ
ไม่ไอขนมปังลูกเกดหมูหยองเนี่ย <laughs> ขยันชงชิบหายเอาจริงๆไม่เคยกินเลยพูดตรงนี่อันนี้คืออะไรมัสตาร์ดอะไรมัสตาร์ด <laughs> มัสตาร์ดที่ทำเป็นชื่อร้านนะครับ โอ้โหดูดิ ชมพูมาก
ตามไม่ทัน
มันช่าง น่ากินจริงๆตัวนี้ตัวเห็ดที่ผัดด้วยนี่เป็นเห็ดอะไรครับเชฟ
เป็นเห็ดพอร์ทเบโลแชมปิญองแล้วก็
อ๋อ
จะมี อะไรวะเห็ดหอมครับ
เห็ดหอม เป็น3เห็ดเลยนะครับ ว้าว
เสิร์ฟคู่กับมันบด
มาครับ ดูหน้าตา ดูหน้าตาอาหารไม่ต้องดูหน้ากกู <laughs> สวยงามมากมาเพราะจานนี้เลยผมบอกเลย อยากชิมมากตัวนี้คือเขาเอาตัวของถ้าเกิดน่าจะใช่ก็คือเป็น tenderloin นะครับ ไป stuff ก็คือเอาตัวเห็ดเนี่ยไปผัดกับเครื่องเทศอะไรของเขานะแล้วก็เอามาซับมายัดไส้นะครับแล้วก็โปะด้วยแป้งพายมาลองดู โอ้โหเนื้อนี่คือ ซ่อมจิ้มปุ๊บหลุดเลย ซอสนิดนึงก่อนนะครับเพราะดูถ้าจะ ราสเบอร์รี่น่าจะมีความเปรี้ยว ดูครับ ตัวแป้งพายในกรอบนะครับ ตัวเห็ดเนี่ยมีความกลิ่น เห็ดค่อนข้างชัดมาก ละมุนนะครับแต่ตัวซอสเมื่อกี้น่าจะจิ้มน้อยไปหน่อยขอเพิ่มอีกหน่อย สไตล์เราขี้เมานะครับ ลิ้นน่าจะไปเยอะ <laughs> รสเข้มข้นหน่อย มาครับมา ตัวซอสเนี่ยไปทางรสชาติค่อนข้างจะเปรี้ยวเบาๆ เหมือนเดิมครับ อ่อนเค็มเหมือนเดิม อย่าเชื่อผมนะ เพราะว่าผมเนี่ย <laughs> ลิ้นไม่ไหวแล้ว <laughs> มาชิมมันบดดีกว่า แต่ที่อยากมันบดนี่ก็ของเขาก็มีชื่อนะครับ มาลองชิมมันบดดู ไปครับ โอ้ย พีคเลย เหมือนไอ้ปั่นสักเหมือนเอาไปมันเอาไปตีสักประมาณ170กว่ารอบ <laughs> นวลมากนะครับ มาเดี๋ยวตัดด้วยมัสตาร์ดของเขาดีกว่า พอมีมัสตาร์ดก็มีมิติมากขึ้นนะครับ แต่ทุกอย่างอาจจะออกไปทางแบบ นวลๆแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวเบาๆตลอดนะครับ ตั้งแต่หลายๆคอร์สที่ผ่านมานะ ก็น่าจะเป็นรสชาติสไตล์คลาสสิก French นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้เคยชินเท่าไหร่ แต่มันบดอร่อยจริง สุดยอดเลย นี่ของหวานมาครับ แล้วถ้าดูจากตานี่น่าจะเป็นเชอร์เบตนะ แต่เดี๋ยวรอเชฟบอกอีกทีนะครับ เป็นทาร์ตแล้วก็มีไอติมอยู่ข้างบนนะครับ มา ชิมเลย ความจริงเนี่ยแอลกอฮอล์ก็ไม่ค่อยเหมาะกับของหวานเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ว่าเราต้องกินนะครับไป รสชาติสตรอเบอรี่แบบชัดชัดชัดเวอร์อะ อร่อยเลย มาเอาสตรอเบอรี่เอาไอติมป้ายหน่อย ไปเลยครับหนึ่งคำเลย อร่อยมาตรฐานครับ แต่ว่าสตรอเบอรี่เอ้ยตัวเชอร์เบตเนี่ยอร่อยมากเลย สุดยอดครับสุดยอดทุกจานเลย ที่เห็นแบบว่าเปื่อยๆนี่เมาแล้วนะครับ <laughs> วายเยอะไปหน่อยปกติดื่มแต่เหล้าครับ โอเคครับ เจอกัน เจอไหนวะยังไม่ปิดคลิป <laughs> แป๊บนึง <laughs> นี่ครับ ก็หมดแล้วนะครับ เป็น6คอร์สเมนูที่ผมพูดก่อนเลยนะว่าคุ้มค่ามากๆ เอาจริงอ่ะคุณมากินนะ จานแรกปูนะ จานที่2หอยนะ มีกุ้ง โอ้โห ฟัวกราวอีก มี beef Wellington อีกความจริงกิน3จานก็คุ้มแล้ว ด้วยราคานี้ผมว่าคุ้มค่าที่ควรมานะครับ แต่ผมจะบอกไอ้ที่ผมชอบแล้วกันนะ คือมันไม่มีทางที่เราจะชอบทุกอย่างหรอกครับ ผมมั่นใจเลย ไอ้ที่ผมชอบจริงๆเลยก็คือ จานแรกนะ ปอเปี๊ยะที่เป็นยำปูนะ อันนี้เนี่ยคือรสชาติที่ไม่เคยกินเลย บอกตรงว่าปกติกินปูคุณก็กินกับอะไรอ่ะ ไม่ข้าวผัดก็กินกับซีฟู้ดใช่ไหมอันนี้คือแบบว่า ใช้คำว่ามิติใหม่ได้เลยนะครับ ที่มีไอตัวเชอร์เบตมะนาวเข้ามานะ มันสดชื่นมาก ตัวนี้ชอบมาก อีกตัวนึงก็คือตัวที่เป็น beef Wellington นะ ก็อย่างที่บอก มันเป็นรสชาติใหม่ๆที่ผมเคยเจอนะ ถือว่ายิ่งมันบดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เอาว่าคุณเคยกินที่ไหนดีกว่านี้ คุณก็เม้นต์มาหาผมแล้วกันเดี๋ยวผมไปกิน แต่ที่เนี่ยดีมากๆ และอย่างนึงที่ชอบสุดก็คือไวน์ครับ แต่เอามาเองอันนี้ <laughs> ผมบอกเลยว่าพูดคำเดียวว่าคุ้มค่า แค่นั้นแหละ คุณก็ลองมาชิมเอานะครับ ลิ้นผมลิ้นคุณไม่เหมือนกันนะ อร่อยเราไม่เท่ากัน บางทีผมอร่อยคุณก็ไม่อร่อยก็ได้นะครับ ขนาดโต๊ะเดียวกันมากินเนี่ยก็ยังมีคนชอบไม่ชอบเลยนะครับ เป็นเรื่องปกติไม่ต้องซีเรียสนะครับ วันนี้ก็ วันนี้มาครอบครัว ปกติกินนู่นนี่นะวันนี้มาครอบครัวได้กินดีหน่อยนะครับ มาได้กินไวน์นะครับ แต่หมดนี่ผมบอกเลยผมเป๋แน่นอน <laughs> วันนี้ก็กินไวน์ให้ดูแล้วกันเอาหมดเลยนะ ปกติกินแต่เหล้านะโอ้โหไปครับ อย่าแผ่วอย่าแผ่ว <laughs> ไป น่าจะเป็นคลิปที่กึ่มที่สุดแล้วตั้งแต่ถ่ายมานะครับ ไป
สะบัดอ่ะ <laughs> กูสาสะบัดมือ
ปกติเนี่ยแก้วเหล้าเนี่ยนะ20 บาทสะบัดแตกได้ไม่กลัวนะ แก้วนี้อย่างต่ำต้องมี800 900นะครับ บอกเลย <laughs> เผื่อเป็นพันนะครับ โอเคครับ ยังไงก็นานๆที่ออกมาข้างนอกนะ ช่วงนี้เมืองเปิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามากินร้านที่ผมคิดว่าอร่อยมากๆ กับร้านที่ผมไม่เคยกินนะ เอางี้ดีกว่ามี2 part นะ ร้านที่อร่อยมากๆคือเคยกินแล้วเดี๋ยวพาไปกินที่แบบประทับใจ กับร้านที่ไม่เคยกินแล้วรู้สึกว่าอยากมากินนะ โอเค ก็จะมี2อย่างนะ แต่ไม่ต้องห่วงเมาเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ